ใจ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำให้ประชาชนทุกคนนะครับว่า เรารักประเทศไทย เรารักทหารไทย เราจะต้องทำอย่างไรให้ พาณิชย์ที่คุณว่าเนี่ยมันเกิดประโยชน์ต่อประเทศที่แท้จริง ผมเห็นเบื้องต้นที่คุณขออนุญาตนิดเดียวนะครับ คุณวิโรจน์เนี่ยบอกว่าการใช้กองทัพธุรกิจพาณิชย์มันไม่ได้ส่งผลกระทบไปจนถึงพี่น้องที่เป็นพลทหารจริง ๆ แต่ผมเห็น Presentation เนี่ยครับอาจจะต้องมองต่อไปว่า เหตุของการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพคือเรื่องอะไร ต้องระบุปัญหาก่อน เมื่อมีปัญหาแล้วที่ผมเห็นคือ fact คือข้อมูล แต่ข้อมูลต่อไปคือความคิดเห็นที่เมื่อกี้คุณธนาธรบอกผมยังเห็นไม่เห็นเลยว่าถ่ายโอนไปที่ไหน และจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เพื่อนำไปสู่พี่น้องพลทหารอย่างไร เพราะโจทย์ที่คุณวางเอาไว้จากการเปิดของคุณวิโรจน์มีเรื่องนี้จุดประเด็นขึ้นมา แต่ผมไม่เห็นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้สุดท้ายครับ ทั้งหมดนี้ผมเห็นว่าเป็น paper ที่ดี แต่มันจะมีกระบวนการทางกฎหมายนิดเดียวว่า ข้อมูลทั้งหมด รายงานอยู่ในมติไหนที่มีการเปิดเผยได้ ถ้าหากไม่มีแต่ละคนมันมีหลายเรื่องที่มีความเท็จอยู่ ผมจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มีอีกท่านหนึ่งด้านหลังที่ยกมือเมื่อสักครู่อะค่ะ รบกวนทีมงานด้วยนะคะ
ผมพศวีนะฮะเป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ ครับ วันนี้เนี่ยที่ได้มีโอกาสมาร่วมเนี่ย รู้สึกว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยดีมาก แต่ผมอยากจะเรียนถามว่า เราจะทำยังไง ถึงจะข้อมูลอันเนี้ยไปสู่ ในกระบวนการของ ประชาชนโดยวงกว้าง เพราะว่าโดย ในส่วนของท่านกรรมาธิการหรือว่าพรรคการเมืองหรือว่าผู้ฟังในห้องนี้หรือว่าทาง ไลฟ์สดนะครับ ก็คงได้รับรู้ แต่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์ ถึงอยากจะให้พวกเราช่วย คิดที่ว่า เราจะถ่ายทอด เนื้อหา การพูดคุยวันนี้ไปสู่วงกว้าง เพื่อให้มีการขับเคลื่อนอย่างเป็นเอกภาพนะครับ ในส่วนของประชาชนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มี ความเห็นคำถามเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยไหมคะก่อนที่ดิฉันจะกลับมาที่วิทยากร ถ้าไม่มีเพิ่มเติมดิฉันกลับมาที่วิทยากรก่อนนะคะ แล้วก็ดิฉันเปิดบุฟเฟ่ต์เนาะใครอยากจะตอบประเด็นไหนนะคะดิฉันทวนเล็กน้อยเท่าที่จดได้เนาะเรื่องการไม่มีงานทำใช่ไหมคะว่า
โลกผลิต ก็เขามีโรงงานกองทัพบกมีโรงงานที่จะตัดเย็บเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของตัวเอง ปีนี้ได้งบไป 329 ล้านบาท ซื้อผ้าอย่างเดียว เพื่อไปให้โรงงานนี้ตัดเย็บ แล้วก็มีงบอีก 1,500 ล้านไปซื้อสำเร็จ เพราะฉะนั้นเขายังมีอยู่แต่ว่าเราอาจจะไม่เห็น ส่วนเรื่องของ I.O. ผมคิดว่า ในฐานะที่ ก็เป็นสมาชิกด้อมผมนะครับ พวกที่เป็น I.O. เนี่ย <laughs> จริงๆแล้ว เราไม่ได้คือสิ่งที่เราพูดอะพวกเขาก็ได้ประโยชน์นะครับผมเชื่อว่า IO ทุกคนที่เป็นทหารไม่ใช่ว่าจะเข้ามาด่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 าโดยที่ไม่ได้คิดอะไรหรอกอย่างน้อยเขาก็ต้องเห็นสิ่งที่เราสื่อสารสิ่งที่พวกเราพยายาม จะทำให้มันเกิดประโยชน์กับเขาอ่ะให้กับตัวเขาเองอ่ะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะทำตามหน้าที่เฉยๆถึงผมเชื่อว่าเขาจะต้องคิดได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นประโยชน์กับเขา แล้วก็เรื่องสด43ก็ผมว่าง่ายมากเลยครับ ยกเลิกเกณฑ์ทหาร
ครับ ผมคิดว่าอันนี้แหละครับ มันถึงต้องนำมาสู่นโยบายในการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร นะครับ คือปรับให้ ทหารกองประจำการเนี่ยเป็นทหารมืออาชีพจริงๆนะครับ ฝึกจริงเพื่อให้มีความพร้อมในการรบจริงๆ มีโอกาสที่ได้เรียนหนังสือฝึกอาชีพหาความรู้นะครับในเวลาที่มี แล้วก็เพิ่มสวัสดิการนะครับ เพิ่มรายได้กับพวกเขานะครับเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นแนวทางนะครับ เวลาที่เราจะทำนโยบาย ผลักดัน การยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้เปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจทั้งหมดเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ว่าในระยะแรกเนี่ยเราต้องใช้เงินมากขึ้นนะครับ เราต้องใช้งบประมาณมากขึ้นเพื่อสร้างระบบนิเวศที่ดีให้กับ ทหารกองประจำการ สร้างอนาคตที่ดีให้กับพวกเขา แล้วก็จะมี น้องๆเยาวชนที่เขาอยากจะเป็นทหารจริงๆ แล้วเขาก็จะสมัครเข้ามานะฮะแต่มากไปกว่านั้นเนี่ยที่ หลายๆท่านที่พยายามจะเปลี่ยนระบบ การเกณฑ์เป็นระบบสมัครใจแล้วไม่ได้ทำเนี่ยนะฮะหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย คือต้องไปสำรวจครับว่าตกลงแล้วเนี่ย เราต้องการทหารเกณฑ์เท่าไหร่กันแน่ นะครับตอนเราไม่เคยทำสำรวจการสำรวจอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ มันไม่เคยมีการทำการศึกษาอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยมันความภัยคุกคามที่เรากำลังมีอยู่เท่าไหร่ สิ่งที่เราได้ยินคำอธิบายนะครับจากผู้แทนจากเหล่าทัพส่วนใหญ่ก็มักจะพูดว่าเพราะประเทศไทยมีชายแดนกี่พันกิโลเมตร ซึ่งอันนี้มันคงใช้ไม่ได้แน่ๆนะครับ เมื่อสักครู่นะฮะท่าน คำถามที่2คุณจิรัตน์ช่วยตอบไปแล้วนะฮะ ส่วนคำถามที่3นะครับ ผมคิดว่าอันนี้ครับเกี่ยวกับการมาจัดกรรมาธิการในครั้งนี้นะครับ คือการศึกษาหรือการทำงานเนี่ยนะฮะเราก็เป็นการทำงานนะครับโดยใช้กรรมาธิการวิสามัญนะครับที่ทำการศึกษาว่าธุรกิจต่างๆนะครับที่กองทัพดูเนี่ยจะโอนเปลี่ยนไปหน่วยงานอื่นได้หรือไม่ ซึ่งกรรมาธิการนี้นะครับก็แต่งตั้งโดยสภาผู้แทนราษฎรนะครับตั้งกรรมาธิการมาทำงาน ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าข้อมูลที่เราทำเนี่ย ที่บอกสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยก็คือเป็นเชิงเปรียบเทียบว่าเราคิดว่าเรารวบรวมมาได้มากที่สุด ตัวผมเองผมเอาตัวเองเป็นเกณฑ์นะฮะ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อภิปรายในสภาสมัยก่อนแล้วเรียกมันว่าเงินนอกนอกนอกงบประมาณ เพราะผมรู้ว่ามันไม่อยู่ในเงินนอกงบประมาณเฉยๆแต่ผมก็ไม่รู้มันอยู่ที่ไหน จนมามีกรรมาธิการมาผมถึงรู้ว่าอ๋อ มันมีคำว่าเงินนอกงบประมาณประเภท1และประเภท2มันมีหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบแบบไหนใช้จ่ายอย่างไร เราถึงจะได้เข้าใจ เพราะซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ เราคิดว่าเราเอาสิ่งที่เราศึกษาซึ่งยังไม่จบนะฮะเรียนว่ากรรมาธิการนี้ยังศึกษายังไม่จบ เมื่อจบแล้วเนี่ยจะมีการทำรายงานออกมา แล้วรายงานเนี้ยก็จะต้องส่งเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ถ้าผู้แทนราษฎรนะครับเสียงข้างมากนะครับในสภาเห็นด้วยกับรายงานฉบับนี้ก็จะถูกส่งไปให้รัฐบาล เพื่อจะได้ ไป พิจารณาว่าจะดำเนินนโยบายอะไรตรงไหนนะครับ แต่ด้วยความที่กรรมาธิการนี้ยังไม่จบนะฮะแล้วเราก็ทำการศึกษารวบรวมข้อมูลเนี่ยเพื่อที่จะให้กับกรรมาธิการการทหาร ซึ่งเป็นอีกคณะหนึ่งเป็นกรรมาธิการสามัญซึ่งก็นำมาซึ่งการจัดสัมมนาในวันนี้นะครับ เพื่อที่จะนำเอาข้อมูลนะครับที่เราได้รับเนี่ยมาสื่อสารนะครับ แล้วก็ให้ความเข้าใจนะครับกับพี่น้องประชาชน ดังนั้นนะฮะก็ต่อเนื่องนะครับคำถามที่ว่าแล้วไอ้ข้อเสนอเหล่านี้มันจะนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างไรนะครับ ผมคิดว่า นี่แหละฮะ เราพยายามจะบอกว่า ถ้า เราจัดสวัสดิการ ถ้ากองทัพจัดสวัสดิการเพื่อประโยชน์ของกำลังพลนะฮะจริงๆเนี่ย สวัสดิการเนี่ยมันไม่ควรจะขึ้นลงตามภาวะทางเศรษฐกิจ สวัสดิการไม่ควรจะมากจะน้อยตามผลกำไรของธุรกิจ แต่สวัสดิการควรจะเกิดจากการสำรวจให้ชัดเจนนะฮะว่า ควรจะมีสวัสดิการที่ดี อย่างไรเท่าไหร่ นะครับแล้วมีคำขอเป็นเอกสาร มีคำขอเป็นงบประมาณผ่านผู้แทนราษฎรแล้วก็ได้แน่นอน นะฮะได้แน่นอนไม่ต้องไปลุ้นว่าธุรกิจจะดีหรือไม่นะครับดังนั้นแล้วถ้ารัฐบาลจะต้องเพิ่มงบประมาณส่วนนี้เพิ่มสวัสดิการส่วนนี้ ดังนั้นแหล่งทรัพยากรที่เคยเอามาใช้เป็นต้นทุนในการสร้างสวัสดิการก็ควรที่จะหาวิธีการจัดการใหม่นะครับเพื่อไปสร้างรายได้ทางอื่น โดยแน่นอนโดยต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะฮะกับกำลังพลด้วย แต่ผมคิดว่าอย่างสนามกอล์ฟเนี่ยมันคงจะไม่มีผลกระทบ มากเท่าใดอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าจะมีคนที่ใช้ก็คือแค่ กำลังพลที่อาจจะ อยู่ในราชการและบางส่วนที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับ ส่วนข้อมูลนะครับที่เราใช้ในการ พูดคุยกันวันนี้นะครับ บนสไลด์ทั้งหมดเนี่ยก็จะสามารถเดี๋ยวจะมีให้ดาวน์โหลดเนาะจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถดาวน์โหลดไปดูต่อได้นะครับ แต่อันนี้ต้องบอกว่า ยังเป็นเนื้อหาแค่ส่วนหนึ่ง เราเชื่อว่าเมื่อเราปิดเล่มนะฮะของกรรมาธิการเนี่ยอาจจะมีเนื้อหาที่ลงรายละเอียดมากกว่านี้ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมดึงเอาตารางการคำนวณข้อมูลนะฮะทางการเงินและก็ทางเศรษฐศาสตร์ของ การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งตารางนะฮะจากรายงาน ตัวนั้นนะฮะเพราะว่าทางการท่าอากาศยานก็ส่งรายงานมาให้หลายหน้า ซึ่งทั้งหมดก็จะต้องไปผนวกกัน และไปอยู่ในรายงานฉบับสมบูรณ์ที่จะส่งเข้าสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ครับน่าจะ เอกสารสภาเปิดเผยได้ไหม ก็
ผมอยากทราบว่าตอนนี้ที่พูดเนี่ยพูดในนามกรรมาธิการหรือพูดในนามบุคคล
มัน
ผมจะได้ฟ้องทุกคนครับ
อ๋อครับ
ฮัลโหล
ได้ครับ
คืออย่างนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ในสภานะครับ
แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้คุณอ้างกรรมาธิการทหาร
ไม่ว่าในกรรมาธิการหรือว่าในนามบุคคลก็ ไม่มีสิทธิ์คุ้มกันเหมือนกันนะครับ พูดในเวทีนี้ ดังนั้นพวกเราทุกคนพร้อมรับผิดชอบคำพูดตัวเองครับไม่ต้องห่วงครับ
ใช่ โอเคครับ เป็นบุคคลนะครับ
เป็นบุคคลหรืออะไรก็ได้ครับ คือพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้เรามั่นใจในความบริสุทธิ์ของเรา
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าประเด็น
และเราพร้อม ที่จะรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองครับ ขอบคุณครับ
ทั้งหมดมันอยู่ที่
เดี๋ยวฟังเขานิดหนึ่งนะคะ
นิดเดียวครับนิดเดียวครับ แค่ถามนิดเดียวว่ามีมติไหม มีมติไหม
ขอความร่วมมือนะคะ เนื่องจาก อันนี้ในฐานะผู้ดำเนินรายการเนาะในฐานะเจ้าของบ้านด้วยเนาะดิฉันคิดว่าอันนี้เป็นการสัมมนาทางวิชาการเนาะเพราะฉะนั้นอยากจะให้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันบนฐานของข้อมูลข้อเท็จจริงนะคะ ทั้งผู้ที่เห็นด้วยและเห็นต่างเนาะสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้บนฐานของข้อเท็จจริงและความมีอารยะนะคะอยากให้เป็นเช่นนั้นนะคะไม่ทราบท่านวิทยากรท่านอื่นมีรายละเอียดอะไรไหมคะ
อยากจะเพิ่มนิดหนึ่งนะคะ สิ่งที่เราพูดในวันนี้
ก็มีความปรารถนาดีนะครับทั้งต่อพี่น้องประชาชนนะครับทั้งต่อกองทัพนะแล้วก็ยืนยันอีกครั้งนั้นทหารก็คือประชาชนนี่แหละครับ
ครับผมก็สั้นๆนะครับ คือในส่วนข้อเสนอที่เราเสนอไปนะครับ เราเคยคุยกับทางกองทัพด้วยนะครับ แล้วก็กองทัพเขาก็ใช้คำนี้ครับเขาก็บอกว่าในส่วนของการที่จะคืนที่ดินนะครับ ในส่วนของการที่จะเปลี่ยนจากสนามกอล์ฟไปทำอย่างอื่นอะไรก็ตามแต่นะครับ ถ้าครม.มีมติ กองทัพก็พร้อมที่จะทำได้เลย เพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งในความ เป็นหนึ่งในมติของครม.ถ้าครม.มีความจริงใจที่จะทำก็สามารถที่จะทำได้เลยครับสำหรับหลายๆกิจการ
หากไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ดิฉันในนามของผู้ดำเนินรายการนะคะ ขอขอบคุณวิทยากรทุกๆท่านนะคะ ที่ทำการบ้านมาอย่างหนักเนาะมีข้อมูลมีตัวเลขมาให้เราดูนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้สำหรับคำถามของท่านสุดท้ายว่าแล้ววันนี้บทสนทนาในวันนี้เนี่ยจะให้คนอื่นได้รับทราบได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะขึ้นสไลด์ QR code ให้สำหรับแต่ละท่านสามารถไปดาวน์โหลดสไลด์ที่นำเสนอในวันนี้ได้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยจัดงานวันนี้เป็นอย่างดี ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมทุกๆท่านนะคะ ดิฉันคิดว่าขอบคุณทุกท่านมากนะคะ
ขอขอบคุณคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยค่ะที่เอื้อเฟื้อการจัดสถานที่ขอบคุณอาจารย์ชยานิตด้วย
ขอบคุณค่ะ หวังว่าจะเป็นบทสนทนาที่สำคัญของสังคมต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านและขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ
ก็บรรยากาศของกิจกรรมนะครับ เสวนาเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะมีสสของก้าวไกลนะครับ มาร่วมฟังในการ ชี้แจงนะครับ ของคณะกรรมาธิการด้วย วันนี้ก็เป็นการทำงานของคณะกรรมาธิการนะครับ ไม่ใช่เป็นการทำงานของพรรคเราก็เห็นว่า กลุ่มนะครับ กลุ่มที่มาจากเพจนะครับ บอกว่าส้มโกหกอะไรแล้วก็เราก็จำกันได้ ก็อาจจะใช้คำถามในกรณีว่า ตรงนี้นะครับ คณะกรรมาธิการตรงนี้ใช้เงินมา ทำงานตรงนี้ เป็นการโปรโมทพรรคหรือไม่นะครับ ก็ การที่จะทำงานแล้วก็มาสู่พี่น้องประชาชนนั้นก็ต้องได้รับในการอนุมัติจากในรัฐสภาอยู่แล้วนะครับฉะนั้นงบประมาณตรงนี้นะครับ ก็จะมี เรื่องของการรายงานนะครับ ค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะทำเป็นกิจกรรมใด ๆ ก็ตามเนาะก็ถ้าบอกว่าให้มีการลงทะเบียนลงชื่อ ฉะนั้นท่านก็ควรที่จะลงด้วย เพราะว่าตรงนี้ก็ใช้ในเป็นหลักฐานเป็นข้อมูลในการทำกิจกรรมนะครับ ซึ่งเราก็เห็นว่าการคณะกรรมาธิการนะครับ ไม่ใช่เฉพาะคณะกรรมาธิการ ที่ทหารเท่านั้นนะครับ ก็จะมีคณะกรรมาธิการอื่นๆที่ทำกิจกรรมกันอย่างนี้แล้วก็ อย่างเช่นเนาะก็ สมุทรสาครนะครับที่เรามีหมายข่าวแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปนั่นก็เป็นของคณะกรรมาธิการนะครับนั่นก็คือสสปาหมอคางดำนั่นเองนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับบรรยากาศก็ให้เห็นกันเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงไลฟ์ละแล้วก็ เราเห็นว่ามีผู้ที่มาขอถ่ายรูปกับ คุณธนาธรเนาะก็ถือว่าเป็นภาพรบในฝั่งการเมืองที่พยายามจะทำลายล้างกันเนาะก็ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับ การที่ บอกว่าจะพยายามที่จะมาทำลายล้างกันในระบอบนี้เราก็เห็นว่าก้าวไกลนั้นก็จะยิ่งเติบโตยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าการกระถูกกระทำหรือว่าการที่ พยายามมาก่อกวนในกิจกรรมเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยว วันพรุ่งนี้นะครับก็อย่างที่เราแจ้งกันแล้วนั่นก็คือ